ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย จงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
การทำงานสังคมชาวบ้าน วันชื่นฉลองวัน เพลงมาหล่อ แม่ เต้นฉลอง นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามสมสบาย นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามสบาย ฟ้าใหม่แล้วรักนักนอสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
สายโยนซ้ายโยนขวาละลายคนทันขวัญพรฟ้าไม่คาไม่คาสุขาวดีสุขวันสงกรานต์แสนจะน่าสนุกเราแท้เป็นสุขทุกที
เธอถึงว่าสีสงกรานต์ทั้งปีเราทุกปีเคยไป เธอถึงว่าสีสงกรานต์ทั้งปีเราทุกปีเคยไป ฟ้าใหม่แล้วรักนักนอสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วรักนักนอสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ที่นี่ศูนย์ประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลท่าแร่ สวัสดีครับพี่น้องชาวท่าแร่ ชาวเทศบาลตำบลท่าแร่ที่เคารพทุกท่านครับเช้าวันนี้ทางศูนย์ประชาสัมพันธ์ ก็มีข่าวที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบดังนี้นะครับ เรื่องขอเชิญชวน ร่วมกิจกรรมโครงการ ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมท้องถิ่น และประเพณีไทย และกิจกรรมเชิดชูคุณค่าผู้สูงอายุ และวันกตัญญูผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งมีกำหนดการดังต่อไปนี้นะครับในช่วงเช้าเวลา 8:30 นนะครับ 8:30 น.จะมีพิธีบูชามิสาขอบพระคุณ โอกาสวันสงกรานต์โอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยและก็สุขสำราญแด่พี่น้องชาวท่าแร่ทุกท่านนะครับในวันนี้ นะครับผูกเอามือลูกจูงเอามือหลานนะครับประสานเอามือคุณตาคุณยายไปร่วมพิธีมิสาในเช้าวันนี้เวลา 8:30 น.ซึ่งก็จะเริ่มอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ หลังจากที่เสร็จพิธีมิสา แล้วนะครับก็จะมาร่วมกิจกรรม ที่ศาลามาติโนนะครับโดยฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญ ผู้สูงอายุเด็กเยาวชนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนนะครับผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน พี่น้องชาวตำบลท่าแร่ทุกท่านนะครับทุกกลุ่มทุกอาชีพวันนี้มาร่วมพิธีมิสาขอบพระคุณในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยและก็วันสงกรานต์นั่นเองนะครับ อาจจะมีบาทหลวงเสลิมศิลป์จันลาเจ้าอาวาสเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็จะมีคุณพ่อจากคุณพ่อที่การบ้านเนนนะครับมาร่วมด้วยคุณพ่อไก่นะครับเจ้าคณะมหาไทยนะครับก็จะมาร่วมในพิธีมิสาใน เช้าวันนี้ด้วยนะครับและก็ยังเชิญคุณแม่อธิการินีอารามรักกางเขนมาร่วมพิธีมิสากับพวกเราด้วยในเช้าวันนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมบนเวทีนั้นก็จะมีพิธีเปิดนะครับประธานโดยคุณพ่อมีคาแอมเสลิมศิลป์จันลาเป็นประธานในพิธีนะครับกล่าวรายงานโดยปลัดบางอ่อนนาคทองปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่เป็นผู้กล่าวรายงานหลังจากที่กล่าวรายงานเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการมอบเกียรติบัตรสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับ จำนวน 30 ท่านนะครับที่ได้ คัดเลือกจากชุมชนนะครับมารับเกียรติบัตรหลังจากที่รับเกียรติบัตรเสร็จแล้วก็จะมีการแสดงของกลุ่มบาสโรบท่าแร่บนเวทีนะครับแล้วก็กลุ่มการแสดงของชมรมแอโรบิกนะครับซึ่งก็ไปซ้อมเมื่อวานนี้เห็นแล้วก็อลังการนะครับสวยงามสนุกสนานทั้งสองคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นบาสโลบเองก็ดีแล้วก็กลุ่มแอโรบิกก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นและพี่น้องชาวท่าแร่ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราด้วยพาคุณตาคุณยายนะครับแม้ว่าไม่ได้ถูกคัดเลือกให้รับเกียรติบัตรแต่ก็ให้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เช้า 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับพิธีมิสาที่อาสนวิหารพระเทวดามีคาแอนท่าแร่ นะครับหลังจากที่การแสดงของสองกลุ่มเสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับสันทนาการจาก ตัวแทนของหมู่บ้านละ2ท่านนะครับ5หมู่บ้านด้วยกันสนุกสนานแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี กิจกรรมรดน้ำขอพรพระสงฆ์นะครับพ่อเจ้าวัดพ่อประหลัด นะครับพ่อเจ้ามหาไทยนะครับคณะมหาไทยแล้วก็พ่ออธิการคุณแม่อธิการินีรักกังเขนนะครับอาจจะมาให้เกียรติร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้ด้วยแล้วก็หลังจากที่รดน้ำขอพรนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะเที่ยงพอดีนะครับแล้วก็จะรับประทานอาหาร เที่ยงด้วยกันนะครับหลังจากที่ รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมรำวง ย้อนยุคพอหอมปากหอมคอนะครับที่เวทีกลางแจ้งจนกว่าจะเสร็จสิ้นโครงการนะครับนี่ก็จึงประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน นางบังออนนาคทอง ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่เป็นผู้ให้ประกาศครับสำหรับเช้าวันนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากศูนย์ประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลท่าแร่ขอบคุณมากสวัสดีครับ